สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังแบบคริสเตียนเรื่อง After ที่แปลว่าหลังจาก ซึ่งหนังเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อภาษาไทยนะคะ เป็นหนังรักโรแมนติกที่มีภาคต่อถึง 4 ภาค บอกเลยว่าคอหนังรักที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ต้องรีบไปเก็บเข้าในสต็อกหนังปรกด่วนๆเลยค่ะ เนื้อหาก็ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป แต่ละภาคก็จะมีความชัดเจนของความหมายที่หนังต้องการจะสื่อแบบไม่ต้องเดามากเลย เรามาเริ่มกันที่การเปิดเรื่องกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนังรัก ดังนั้นเรามาอธิบาย character ของตัวเอกกันสักนิด เวลาที่แอดรีวิวทุกคนจะได้จินตนาการความรู้สึกตามไปด้วยได้ในการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ มาเริ่มจากนางเอกกันเลยค่ะ เธอชื่อเทสซาสาวน้อยวัยใสที่มาจากครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อแม่ของเธอแยกทางกันตั้งแต่เธออายุ 13 ปี เธอจึงมีความผูกพันกับแม่มาก และพยายามที่จะเป็นเด็กดีให้แม่ได้ภูมิใจ มีคนรักที่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่ารักแบบคนรักหรือเพื่อนกันแน่นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียวที่แม่ยอมรับและสนับสนุนให้คบหาในชีวิต เรียกว่าเป็นสาวใสที่มาไกลจากทุ่งลาเวนเดอร์เลยก็ว่าได้ ต่อมาเป็นพระเอกของเรื่องค่ะ เรียกได้ว่าตีบทแตกมากแถมความหล่อนี่ เล่นเอาคนดูต้องข่วนฝาบ้านทั้งเรื่องกันเลยทีเดียว เขาชื่อฮาดิมค่ะ ชายหนุ่มที่มาจากครอบครัวแตกแยกที่ปัญหาซับซ้อนและเจ็บปวดที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวแทบไม่อยากพูดถึงมันเลยทีเดียว ดังนั้นพฤติกรรมก็จะออกแนวแบดบอย อินดี้ โลกส่วนตัวสูง และออกจะก้าวร้าวอยู่มากพอสมควร เรื่องเริ่มดำเนินจากการที่เทสซาต้องมาเรียนมหาวิทยาลัย โดยแม่ของเธอและแฟนหนุ่มชื่อโนอาตามมาส่งเข้าหอพัก แล้วก็พบว่ารูมเมทเป็นสาวแสบเลสเบี้ยนที่พียาและปาร์ตี้อย่างโหด จนคุณแม่อยากจะจับคุณลูกย้ายห้อง แต่ด้วยความเชื่อใจในตัวลูกสาวของตัวเองว่า เธอจะอยู่รอดปลอดภัย เพราะด้วยบุคลิกของเทสซานั้นค่อนข้างมีความทะนงในทางเดินที่ตัวเองมุ่งมั่นสูงมาก คุณแม่ก็เลยกลับบ้านอย่างสบายใจ เทสซาพบกับพระเอกเป็นครั้งที่สองในงานปาร์ตี้ หลังจากการพบกันครั้งแรกแบบไม่คาดฝัน ซึ่งในวงเพื่อนๆเขาก็เล่นเกมกล้าหรือจริงกันนะคะ อีตาพระเอกนี่ก็หว่านเสน่ห์ใส่เทสซาเลยทีเดียว แต่เทสซาก็ปฏิเสธไป เพื่อนๆก็เลยรุมแซวพระเอกว่าไม่แน่จริง แถมอัดคลิปเอาไว้ล้อเล่นอีกต่างหาก ใน part นี้ทำให้นึกถึงพระคัมภีร์ใน1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 33 ว่า คบคนพาล คนพาลก็จะพาให้เสียนิสัยดีๆไป ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ คบคนแบบไหนมันจะนำเราสู่สังคมแบบนั้นค่ะ ในซีนนี้ฮาดิมวิจารณ์วรรณกรรมความรักในทางที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของนางเอกมาก เขามองว่าความรักเป็นเรื่องไร้สาระและเป็นการแลกเปลี่ยนของสองฝ่าย ส่วนเทสซานางเอกมองว่าความรักนั้นงดงามสามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งได้ ซึ่งบอกเลยว่าแอดมินเข้าข้างเทสซาค่ะ ความรักนั้นงดงามในตัวของมัน และการรักอย่างถูกวิธีในแบบที่พระเยซูสอน ความรักนั้นสามารถเปลี่ยนคนที่เลวที่สุดให้กลายเป็นคนที่น่ารักที่สุดได้แน่นอน ความรักนั้นสามารถชนะความชั่วร้ายและความตายได้อย่างสมบูรณ์โดยนามพระเยซูค่ะ หลังจากนั้นก็มีบังเอิญเจอกันหลายครั้ง แต่แอดว่าพระเอกจงใจให้เจอนางเอกมากกว่า เทสซาก็พยายามที่จะไม่เข้าไปใกล้ฮาดิมพระเอกมาก เพราะเธอไม่ชอบผู้ชายที่แบดบอยค่ะ แต่ว่าเธอก็มีความประทับใจในฮาดิมที่ชอบอ่านวรรณกรรมเหมือนเธอด้วยเช่นกัน เรียกว่าทั้งกลัวทั้งสนใจแหละค่ะ แต่ว่าความแซ่บของฮาดิมนั้น ต่อให้แอดเองถ้าเป็นเทสซาก็คงหวั่นไหวค่ะ เพราะในที่สุดนางเอกก็ยอมไปว่ายน้ำในสถานที่ลับของพระเอก แถมยังยอมให้จูบอีกด้วย เรียกว่าในตอนนี้นางเอกของเราถูกพระเอกตกสำเร็จแล้วนั่นเอง ก็อย่างที่บอกว่านางเอกเป็นคนทนงในศักดิ์ศรีมาก เมื่อพระเอกไม่ได้ให้คำมั่นที่จริงจังในสายสัมพันธ์ เธอก็ move on เลยค่ะ bye bye ฮาดิม สาวๆที่ดูอยู่ก็ควรจะหนักแน่นแบบนี้นะคะ ถ้าเริ่มต้นมันแย่ ตอนจบมันก็ 50-50 ซึ่งในเรื่องความสัมพันธ์แบบชู้สาวจะจบแบบไหน กว่าจะถึงจุดนั้นก็คงจะบอบช้ำระบมหนักกันไปข้างหนึ่งค่ะ แต่ว่าความลุ่มหลงนั้นเป็นเรื่องที่หนุ่มสาวบังคับตัวเองยากที่สุด ยิ่งพอนางเอกยอมมีเพศสัมพันธ์กับพระเอกไปแล้ว จากที่สับสนไม่ถึงรักก็กระโดดข้ามเป็นความลุ่มหลงทันที ซึ่งความรู้สึกนี้นี่แหละค่ะที่อันตรายมาก เพราะความยับยั้งชั่งใจจากร้อยจะกลายเป็นศูนย์ทันที ตรงนี้ในฐานะคริสเตียนบอกก่อนนะคะ ว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานเป็นเรื่องที่พระเจ้าห้ามค่ะ เหตุผลก็เพราะว่า 1. ความลุ่มหลงไม่ใช่ความรักค่ะ มันเปราะบางมากและมันทำให้เราเลือกทางผิดได้ง่ายๆ เพราะในชีวิตจริงเราไม่ใช่นางเอกที่จะเจอพระเอกเสมอไป 2. ร่างกายเราเป็นวิหารของพระเจ้า ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์โดยที่พระเจ้าไม่ยอมรับผ่านการแต่งงานที่ถูกต้อง หรือการยอมรับต่อหน้าคนของพระเจ้า เป็นเรื่องที่หยามเกียรติของพระเจ้านะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดค่ะ คำว่าใครๆเขาก็ทำกัน มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นถูกต้องเสมอไป ซีนนี้บอกเลยว่านางเอกทำตัวแย่มาก เหตุผลคือเราทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าเหตุผลใด ไม่ควรคบซ้อนค่ะ ปากก็บอกว่าโนอาคือเพื่อนรัก ไม่ได้รักแบบแฟน แต่ว่าต่อให้จะเป็นแบบนั้นก็ต้องเคลียร์ความสัมพันธ์ก่อนที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานมโนธรรมที่จำเป็นในการชนะความชั่วร้าย เพราะหากเราไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่น เราก็จะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเช่นกันค่ะ ซีนนี้แอดบอกเลยว่าพังทั้งคู่ค่ะ ทั้งนางเอกและตัวคุณแม่ เมื่อแม่มาเจอลูกสาวนอนกับผู้ชายก็เลือกบังคับให้แยกทาง ส่วนลูกสาวก็ no สน no care เพราะรักก็คือโคถึกที่คึกพิโรธนะคะ จะให้คุณหรือให้โทษก็อยู่ที่วิธีรักของเรา ว่าจะรักถูกวิธีไหม ฉากนี้คนเป็นแม่ก็ควรไตร่ตรองให้ดี ว่าอย่าใช้อารมณ์กับลูก และอย่ากดดันหรือบังคับลูกเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ กลับไปตั้งหลักแล้วค่อยๆคุยกันน่าจะดีที่สุด อย่างน้อยเมื่อลูกพลาดพลั้งเรายังคอยค้ำประคองได้ทัน ส่วนลูกนั้นก็อย่างที่เห็นค่ะ ว่าเมื่อวัวที่เคยถูกล่ามมานาน เมื่อหลุดจากคอกแล้ว แถมมาเจอความตื่นเต้นน่าสนใจข้างนอก จะให้กลับคอกทันทีทันใดนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ Part นี้เรียกว่าน้ำต้มผักก็ยังหวาน ขนาดว่านางเอกรู้สึกแปลกๆที่พระเอกชอบทำตัวเข้าถึงยาก นางก็พยายามทลายกำแพงเข้าไป ก็รักไปแล้วเสียไปแล้ว มันก็ไม่มีเวลาให้ชั่งใจแล้วค่ะ ก็ต้องเดินหน้าต่อ เห็นไหมคะ ว่าการที่เราไม่ได้ศึกษาฝ่ายตรงข้ามให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ เกิดอะไรขึ้น ถ้าใจไม่แข็งพอจะเลิกก็ต้องก้มหน้าทนรับปรับตัวกันไปแบบเจ็บๆกลัวๆนี่แหละค่ะ บอกแล้วว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยเซ็กนั้นมันเปราะบาง ซีนนี้ปรบมือให้นางเอกค่ะ นางมาถูกทางแล้วในเรื่องการปรับตัว ตอนที่คู่ของเรามีปัญหา หนทางที่ดีที่สุดคือรับฟังและอยู่เคียงข้างเขา คนสองคนนั้นมาจากครอบครัวที่แตกต่าง ทุกคนล้วนมีบาดแผล หรือที่เรียกว่ารากแห่งความขมขื่นในอดีตที่ต่างกัน สิ่งที่คู่นี้ขาดคือเวลาที่จะทำความเข้าใจ ย้ำอีกทีค่ะว่าเวลาในการศึกษาและทำลายกำแพงความแตกต่างระหว่างคนสองคนนั้นจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ สุดท้าย เรื่องราวมาเฉลยว่าที่พระเอกเข้าไปยุ่งกับนางเอกนั้น ก็เพราะว่าเขาอยากเอาชนะที่นางเอกปฏิเสธเขาในงานปาร์ตี้ครั้งแรก และเพื่อนๆทุกคนรวมถึงรูมเมทที่นอนห้องเดียวกับนางเอกก็รู้เห็นเป็นใจด้วย เรียกว่านางเอกของเราโดนหักหลังแบบครบวงจรค่ะ แฟนเพื่อนและคนสนิทที่ไว้ใจ ในสถานการณ์แบบนี้อย่าไปโกรธใครเลยค่ะ แล้วอย่าโทษตัวเองด้วย เพราะหากรวมหัวกันมาขนาดนี้ต่อให้10คงเบ้งจาก3ก๊กมาเองก็พลาดค่ะ Part นี้ไม่รู้จะสงสารใครดี ระหว่างคนถูกหลอกและคนที่ตกหลุมที่ตัวเองวางไว้ นางเอกโกรธที่ถูกหลอก นางเลยเชิดทิ้งพระเอกไปเลยค่ะ ส่วนพระเอกเหรอคะ แอดเข้าใจว่านางรู้ตัวนานแล้วว่ารักนางเอกจริงๆ แต่ว่าไม่อยากเสียหน้ากับเพื่อนๆก็เลยทำตัวเงียบๆ ตอนนี้ก็เลยต้องเศร้าเป็นหมาหงอยเลยค่ะ สำหรับคริสเตียนที่พักพิงที่ดีที่สุดก็คืออ้อมกอดของพระเจ้า แต่ว่าในเรื่องนี้นางเอกเลือกกลับจะไปหาแม่ที่เธอรู้ว่าเป็นคนที่รักเธอที่สุด อันนี้บอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี และคุณแม่ก็ขอโทษที่บีบบังคับนางเอก นางเอกก็ขอโทษที่เลือกผู้มากกว่าแม่ ตรงนี้แอดขอเสริมนะคะ ว่าการขอโทษใครสักคนบางครั้งมันไม่ได้หมายความว่าเราผิด หรือว่าเราพ่ายแพ้ค่ะ แต่มันคือการที่เราต้องการรักษาความสัมพันธ์ หรือรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้กลับมา มันแสดงถึงพุทธิภาวะทางด้านอารมณ์ของเราว่ามีมากแค่ไหนอีกด้วย นางเอก move on ได้อย่างรวดเร็ว เหตุผลเพราะเธอนั้นมีครอบครัวที่คอยสนับสนุน แถมหันกลับมาสนิทสนมกับแลนดอน เพื่อนดีๆที่พากันตั้งใจเรียน เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ส่วนอีตาพระเอกที่น่าสงสารสุดๆค่ะ รอบข้างไม่มีใครเลย เพราะเขาปิดกั้นตัวเองมาตลอด เพิ่งจะมาเปิดก็ตอนเจอกับนางเอก เห็นไหมคะ ว่ากำลังใจสำคัญแค่ไหน เวลาที่เราเจอปัญหา ไม่สำคัญว่าปัญหาจะหนักหนาหรือใหญ่แค่ไหน ถ้ามีกำลังใจดี มีคนคอยหนุนน้ำใจ ก้อนหินใหญ่ๆ ก็เคลื่อนได้ด้วยการโทรครั้งเดียวค่ะ เรียกรถเครนมายกก็จบนะ ดังนั้นเวลาที่เจอปัญหาให้มองหากำลังใจ หากหาไม่เจอใคร เดินไปที่โบสถ์ใกล้บ้านได้ค่ะ พี่น้องคริสเตียนมีเพียบ เขาสามารถจะปลอบใจคุณได้แม้ไม่รู้จักกัน เพราะพระเจ้าสอนให้คริสเตียนรัก แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่น่ารักก็ตาม ที่สำคัญให้จำไว้ว่าพระเจ้ารักคุณนะคะ ปัญหาจะใหญ่แค่ไหน พระเจ้าใหญ่กว่าค่ะ ในฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 13 เขียนไว้ว่า แต่จงหนุนน้ำใจกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป การหนุนน้ำใจก็คือการที่เราได้ยืนอยู่ข้างๆคนคนนั้น เพื่อคอยพยุงให้คนคนนั้นมีกำลังยืนอยู่ได้ต่อไป หรือหมายถึงการทำให้มีกำลังเพิ่มขึ้น เราไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดในชีวิตของผู้อื่นได้ เราไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในชั่วข้ามคืนได้ แต่เราสามารถเป็นน้ำเย็นหนึ่งถ้วยให้กับจิตวิญญาณที่กระหายหาน้ำ โดยการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าแก่ผู้อื่น ผ่านการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี หรือสร้างเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ให้กับหัวใจที่กำลังอ้างว้างโดดเดี่ยว ขอจบการรีวิวหนัง After ภาคแรกเพียงเท่านี้ ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ